การแสดงองค์ที่หนึ่งเมื่อพญามังกรแห่งแผ่นดินจีนสู่สยามแดนดินถิ่นสวรรค์ จรูนจำเริญเนา จากสุเถาสู่เจ้าพระยา จากเอี้ยมจุ๋งนาวาสู่ร้านค้าโชห่วยชำ ขยับขยายฐานสืบและสารทุกกิจกรรม มังกรทะยานล้ำสูงสู่ฟ้าสง่างาม เอื้อคืนสู่สังคมชมชื่นชมทุกเขตคาม จำเริญดำเนินตาม จรูนเริ่มพระไทยดล สิริพิพัฒน์ศรีเกียรติทวีวิริยะผล ชูเชิดสกุลตน ชมชื่นชอบกอบกิจดี สุดแสนจะภูมิใจ เป็นหนึ่งในสวรรค์สี ดื่มด่ำอดีตมี และสุขมากณปากน้ำโพ
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุกายา หลบหลีกมา สุดไกลจากไฟสงคราม ตายใบบุญแผ่คุ้มยังจำตั้งใจทำสัมมาหากินกันตายสร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัย ในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญา ความคิดที่พลิ้นแพลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มพังงานลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มพังงานลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน
การแสดงองค์ที่สองด้วยปณิธานอันหาญกล้ามุ่งมั่นด้วยหัวใจแห่งแรงศรัทธาที่ยิ่งใหญ่สร้างธุรกิจในเครือน้ำตาลไทยเอกลักษณ์เกริกก้องไกลหลอมรวมดวงใจหลั่งไหลเพื่อลดการตัดต้นไม้พิทักษ์โลกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรักษาแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่าไว้ด้วยความร่วมมือและความเอาใจใส่ของเราชาว KTIS สร้างธุรกิจด้วยปณิธานที่หาญกล้าจะขายค้าด้วยคุณธรรมนำทุกสิ่ง จะตอบแทนสังคมด้วยใจจริง บุญหนุนยิ่ง ยิ่งช่วงโชติโรจน์รุ่งเรือง
เสื้อผ้าขี้ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่า ในพวกเราก็คงจะเดินมานี้ถ้าใครไหนเล่าทอคราบลองดีเราอาเพจีหาไม่ใครมือมัน โลกจึงมองกรองน้ำตายามเศร้าแต่ยังว่าเขาแล้วเราเศร้าจริงใจฉันตามีน้ำใจใสแจ่มทุกวันรักป่ามันนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง เสื้อผ้าขี้ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่าใน
การแสดงองค์ที่3จากหยดเป็นหยาดจากหยาดเป็นกระแสไหลเป็นสายทานธาราอันยิ่งใหญ่เปรียบได้ดังกับหัวใจของชาว KTIS ทุกดวง หลอมรวมน้อมทุกดวงใจสำนึกในพระคุณของแผ่นดินไทยภายใต้บรมโพธิสมภารในพระบารมีแห่งพ่อของแผ่นดินเปรียบประดุจความอบอุ่นที่ยิ่งใหญ่เปรียบได้ดังฟ้าห่มดิน ก่อกำเนิดจากจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ดวงใจผูกรักภักดีสยาม จึงสร้างสรรค์ทุกสิ่งสีอันดีงาม สืบเทิดนามสกุลนี้สิริวิริยกุล
อยู่เย็นเป็นสุขได้ทุกวันนี้ เพราะเรามี พระเจ้า แผ่นดิน เป็นผู้ คุ้มกันฐานถิ่น ได้ อยู่กิน มีสุขทั่วทุกคนไทย ลั่นคำแน่นหนักเรารักในหลวง ห่วงห่วงเหนือยิ่งดินโดยธรรม ชี้นำหนทางสร้างความสุขสันต์ ยิ่งใหญ่ ภายใต้แสงตะวัน ราชาแห่งราชันโลกโจทย์ค้านทั่วถิ่น พ่อเป็นสุดยอดหนึ่งเดียวผู้รู้ เพราะพ่อคือครู ครูของแผ่นดิน อุ่นอายรักไม่สูญสิ้น โอบพื้นธรณิน ดังฟ้าห่มดินสยาม สงครองแผ่นดินโดยธรรม ชี้นำหนทางสร้างความสุขสันต์ ยิ่งใหญ่ ภายใต้แสงตะวัน ราชาแห่งราชันโลกโจทย์ค้านทั่วถิ่น พ่อเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวยามนี้ พระบารมี คุ้มทั่วแดนดิน อุ่นอายรักไม่สูญสิ้น โอบผืนธรณี ดังฟ้า ห่มดิน สยาม
ครับผมนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาจากศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับ มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับ ซึ่งนอกเหนือจากน้องๆนะครับ จากศูนย์ศิลปะของเราแล้วนะครับ ผมก็ยังมี ผู้แทนจากนักศึกษานะครับ จากทุกสาขาวิชานะครับ
ค่ะ
พร้อมด้วยนักศึกษาชมรมการแสดงจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริ